ป๊ะป๊าทิม - หม่าม้าต่าย -น้องพิพิม ปล่อยโมเมนต์อบอุ่นน่ารัก Merry Christmas เป็นอีกหนึ่งครอบครัวนะคะที่ได้รับความสนใจมากที่สุดตอนนี้ นั่นก็คือคุณทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ประธานที่ปรึกษาพรรคก้าวไกลกับอดีตสามีของนักแสดงสาวต่ายชุติมาธิปนาถซึ่งมีลูกสาวที่เป็นแก้วตาดวงใจหนึ่งคนนั่นก็คือน้องพิพิมที่กลายเป็นขวัญใจชาวโซเชียลไปแล้วสำหรับน้องพิพิมนะคะตอนนี้อายุเจ็ดขวบแล้วเริ่มโตเป็นสาวแล้วเรียกได้ว่าความสวยเนี่ยได้แม่มาเต็มๆแล้วก็ความน่ารักสดใสช่างพูดช่างคุยของน้องพิพิมซึ่งกลายเป็นขวัญใจของพี่ป้าน้าอาแล้วก็แฟนคลับที่เห็นเอ็นดูน้องพิพิมเป็นอย่างมากซึ่งทั้งสองนะคะทำหน้าที่พ่อและแม่ได้อย่างดีเยี่ยมล่าสุดพ่อทิมแม่ต่ายก็มาแจกโมเมนต์ฮิวใจโดยการลงรูปคู่น้องพิพิมซึ่งด้านอินสตาแกรมทิม underscore พิธาของคุณทิมพิธานะคะก็ได้มาปล่อยโมเมนต์น่ารักคู่กับลูกสาวน้องพิพิมพร้อมระบุแคปชั่นว่า Merry Christmas and Happy Holiday ขอให้ทุกท่านเนี่ยมีโอกาสได้อยู่กับครอบครัวคนที่รักหรือว่าได้พักอยู่กับตัวเองถ้าท่านต้องทำงานในช่วงนี้ขอเป็นกำลังใจและก็อวยพรให้มีพลังสุขภาพแข็งแรงคิดอะไรสมปรารถนาทุกอย่างครับพวกเราเนี่ยจะตั้งใจทำงานเพื่อทุกท่านเนี่ยจะได้มีปีที่ดีขึ้นๆอย่างต่อเนื่องต่อไปอย่างแน่นอนครับพิธาส่วนทางด้านแม่ต่ายนะคะก็ออกมาเคลื่อนไหวผ่าน อินสตาแกรม ต่าย ชุติมาเช่นกันนะคะซึ่งแม่ต่ายนั้นเนี่ยก็ได้ควงคู่น้องพิพิมนะคะแจกความน่ารักสดใสพร้อมใส่เพลงประกอบ Let's Eat Christmas บอกเลยอบอุ่นฮิวใจสุดๆค่ะโดยแม่ต่ายนะคะระบุพร้อมแคปชั่นว่าอากาศดีๆครับหม่าม้าทำกับข้าวให้ทานเกลี้ยงเลยหลังจากโมเมนต์นี้นะคะเผยแพร่ออกไปก็มีแฟนๆเนี่ยเข้ามาชื่นชมในความน่ารักของครอบครัวนี้มากมายอาทิเช่นคุณพ่อคุณลูกน่ารักมากค่ะแฮปปี้ในทุกๆวันค่ะขอให้คุณทีมก้าวไกลก้าวหน้าชนะทุกปัญหาและชนะทุกอุปสรรคนะคะขอให้คำอวยพรกลับไปหาพ่อด้วยนะคะขอให้คริสต์มาสปีนี้พ่อได้ใช้เวลาอยู่กับคนที่พ่อรักเช่นกันค่ะ Merry Christmas ขอให้พี่ทิมและน้องพี่พิมมีความสุขมากๆค่ะน่ารักที่สุด Merry Christmas นะคะพี่ทิมน้องพี่พิมวันนี้หน้าน้องพี่พิมเหมือนคุณพ่อมากเลยค่ะปกติเรามองคล้ายคุณแม่ดูแล้วมีความสุขอยู่กับลูกแสดงความรักกับลูกแบบนี้เห็นแล้วตื้นตันในหัวใจยิ้มตามค่ะแม่พี่พิมน่ารักสวยละมุนค่ะคุณแม่คุณลูกน่ารักมากคิดถึงที่สุดค่ะทั้งคุณแม่คุณลูกเลยนะคะน้องพี่พิมน่ารักมากๆค่ะอยู่กับคุณแม่ต่ายชิลมากๆสองสาวสวีทกันมากค่ะน่ารักค่ะน้องพี่พิมโชคดีมากที่มีครอบครัวน่ารักน่ารักทั้งคู่เลยค่ะ
ฝากกดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ